สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ นี่นะคะ อะ
ป้าบอกกดที่ว่าต้นสวย
ตอนนี้กำลังเก็บ เขาเรียกว่า เอ่อ ต้น
ฮะ ก็ คำสั่งส่งมาด่วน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 
ด่วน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 
เออว่าให้ทำแบบนี้
ฮะทำแบบไหน
แกะอันนี้
อ๋อเอากล้วยไม้ใส่
อืม
แล้วก็ใส่บล็อกนั่น
อ๋อ แล้วเรามาทำไมมายืนตรงแดดล่ะ
หรือ หรืออย่างนี้มันคงจะเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็มัดมัด
ใช่แล้ว
เนาะ
อืม
จะเป็นแบบนี้
เออ
ตั้งไว้แบบ
หรือไม่ก็ลองถอดออกดูดิ
ออก
พอถอดออกมันไม่ได้เลยมันจะเละตุ้มเป๊ะ
ไม่ได้ใช่ไหม อ๋อ
เละเหรอ
เออ
อืม ลองดูสิ
หรืออย่างนี้ค่อยมาใส่ทางกระถางดีกว่าเนาะ
ใส่ทั้งกระถางมันจะได้ไม่ล้ม
ใช่เนี่ยลองดูแล้ว
อ่า ก็
ถ้าใส่ทางกระถาง
มันเป็นการทดลองไง
ใส่กระถางก็
เออ
อยู่ ได้ได้เนาะ มือพี่แอนไปตัดมา
อะไร
ว้าวดูดอกสวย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 นี่
<laughs> ไป เอาสวยๆบ่ หรือเอา เอาทั้งหมดเลยไหม
มันมีบล็อกเท่านั้นเอง
โอ้โห
หนึ่ง
เน้นเน้น
ค่ะ
เน้น เน้น
ไหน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  โอ
โอ้ย
้
เอาแล้วเราจะออกยังไงเราไม่มีอะไรมาตัด มาในบ้านจะไม่มีครีมมาตัด
เขาต้องมี เขาต้องมีที่ตัด
ว้ายใครทำฮะ
ไปในบ้าน ครีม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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะมาก่อน
โอ้โหเราวันนี้รีบวิ่งอย่างเร็วเลย
หักเหรอคะ
อืม
ดอกด้วย
เดี๋ยวเอาตัดที่ออกก่อน
อืม เอา โอ้ไปตรงร่มเธอจะมาคุณ
ตรงนี้แหละพอดีมันไม่ได้ร้อนมากอะ
นี่ไงร่มอยู่ตรงนั้นน่ะ
มันไม่ได้ร้อนมาก
โอ้โหมันแสบเลยนี่
โอ้ยโอ้ย ใครทำเนี่ย
ขอค่ะ
ใครทำ
ไป
อืม
ขอบคุณค่ะ
ไป ไปเราเราย้ายไปตรงร่มกันเถอะพี่น้อง
มันเป็นอุบัติเหตุ
โอ้โหมัน
เอามาให้บ้านใส่นะ
ฮะ
ตัดแล้วนะ
ใส่แล้ว
นี่ไงตรงนี้นี่นี่นี่ร่มอยู่พี่ เออ
ก็
แอนก็รอถอดนะ
นะคะทำหน้าที่
อืมนี่ไงป้อมนี่
กล้วยไม้ออกจากต้นไม้
เอา
นี่ไง
กล้วยไม้
นี่ไงสวยๆนี่
แล้วเราก็จะมาใส่บล็อกนะคะ
ต้นไม้มาใส่หลุมไว้นะคะ เป็นคำสั่งด่วนป้าแตนนั่นเองนะคะทุกคนช่วยกัน
มา
ค่ะ เดี๋ยวแอนจะพาไปอัปเดตงานช่างอีกครั้งนึงค่ะ
มา
ใช่เลย
มืดเหรอ
ได้ไหม
นี่อันนี้เต็มเลย
เออ
หญ้า
พี่ป้อมยิ้มให้หนูหน่อย หนูอยากได้รูปพี่ป้อม
พี่หัวฟู
ไม่เป็นไร ขอบคุณค่ะพี่แอนยิ้มให้หนูหน่อยไม่อันมันย้อนแสง ใช่ หนึ่งสองสามโอเคแม่ที่บ้านหนูขอรูปหน่อย
เออ
น่ารักน่ารัก เอ้านี่
ทำไมน่ารักไม่เอาใช่ไหม
นี่ยังไม่ได้เลย
ยังยัง
หนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ
อืม
อืมเอามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเธอ
เราต้อง
เอาเธอเป็นคนใส่เลยนะ อ่ะ ไปเราไปเอาตรงไหนอีก
ทางสายคอนเจ็บเลี้ยงคนใส่
เอา ให้มันโล่ง
ไป
ตรงนี้นะ
ฮะ
ไปแล้ว
นู่นนู่นนู่นต้นนั้นต้นนั้นอยู่ข้างนั้นนะป้อมนู่น ป้อมนั่นไงสวยมากเลยนู่น นี่มาทางพี่มาทางพี่
สีขาวสีขาวพี่ป้าสายตาสั้นไปรับ
นี่ไง นี่นี่ต้นนี้นี่ป้อมสีขาวสวยมาก
ไหน
ว้าว
โอเคหนูมอง
นี่ไง ไม่เรารดน้ำเรารดน้ำเขาทุกวันเรารู้อยู่ <laughs> อยู่ตรงไหน
เอาไว้ตรงนี้ก็สวยอยู่นะทางเดิน
ฮะสวยบอก
นะนะเต็งนะ
บอก
ก็ได้ค่ะ
เออนั่นไงมันมันมันเป็นธรรมชาติของมันแล้วนั่น
ทางเดินไง ใช่ต้องเอาไปเอาต้นด้านด้านข้างในหน่อย
อ่ะอ่ะ เออเออ
เอาไปเลี้ยงไง
มีอีกไหมคะ
เออไออันนี้อ่ะ
อันนี้ก็ได้เนาะ
อันนี้ไหม
อืม
เออปะเอาออกมาเลย
เอานี่เอาไปเลี้ยงใหม่ให้มันเป็นดอก
เออไปเลี้ยงใหม่เนาะอืม
ตอนที่ไม่มีดอกเนาะอืมต้องเอาไปเลี้ยงเดินไปดอกตอนนั้นที่มันเดินมาแล้วมันเห็นไงมันถึงว่า
ไปเอาไปเลี้ยงใหม่ โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าต้นนี้เป็นต้นทานตะวัน
ทานตะวัน
ทานตะวัน
หนีบ
ปกติเราก็ต้องมีถุงมือนะ
หนีบเอามือ
อันนี้ก็เรียกว่าทำงานแบบฉุกเฉิน
แบบฉุกเฉิน
แบบฉุกเฉินปกติเราต้องมีถุงมือเนาะ
โอ้ยใครเอาดอกมาใส่ตามไป
อืม ฮะ
เอาไปงานซื้อ
ฮะ อือหือ สงสารเนาะ
สงสารมันเนาะสอง
อืมไม่อันนั้นอันนั้นน่าจะติดแล้วแหละไม่ต้องเอาออกแล้วแหละอันนั้นน่ะติดแล้ว อืม ไป ไปตรงมุมไหนอีก
ให้มันดูรกๆหน่อย
ไปทุกคน นี่ไงป้อมนี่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 
หืม
โอเคไหมไอ้ต้นเนี้ยเมื่อกี้สามอ่ะ
ถ้ามีสีขาวก็แบบ
อืม มันจะมีอันหนึ่งที่มันติดอยู่บนต้นแล้วไม่ต้องเอาออกเลย มันกำลังสวยด้วยตรงนั้น เอาเธอ เออเออเออ ดูไอ้นั้นปลอมเลย
โอ้ <laughs> ค่อยตกใจ ได้ไงมีดอกด้วย
ฮะเออโอเค เอาไหมอ่ะนั้นเอาเลยเนาะ อันนี้เอาออกมาเลยเนาะป้อมอันนี้เอาออกหมดเลย
อืม เก็บตรงที่เอ่อ
เอาไปเลี้ยงใหม่
ต้นไม้ที่
เพราะว่า สงสารจังเลย นี่ฮะ
ป้า
ยังไงตรงต้นนี้นั่นนะพี่แอน
ฮะ
นู่นน่ะ
นี่ไง
นี่ไง
นี่ไงเราจะเอาต้นนี้นี่
เออมันระเยะระยะ
เออ
เออนี่เราจะเอาต้นนี้นี่
เราก็จะไปอัปเดตงานข้างต่อนะคะทุกคนซึ่งเรากำลังทำงานกันแล้วนะคะ แดดร่มลมตก
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกท่านนะคะอย่าลืมนะคะฝาก
อืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจช่องไทโต้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เรา
รู้แต่คนที่เขาจริงใจ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวให้น้องสาวเราไป
ไม่มีพันธะใดๆเอา
ป้าไทยบ้านขาดอีกกี่ต้นอ่ะ
เออเจ้าเช็คด้วยนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกต้น
อุ้ยมันมีดอกอะไรนี่ ดอกอะไรนี่
ไหน
เนี่ย ต้นนี้มันมีดอกอะไร มันกำลังจะออกดอกนี่ต้นนี้ เนี่ย
อีกกี่ต้นพี่แอน
เอ้าต้องถามป้าที่บ้านป้าที่บ้านอีกกี่ต้น
หกต้น
อีกหก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่ง
เช็ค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 
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกอีกสองต้นนะ
อ่าอีกสองต้นนี้ป้องมาตรงนี้ไหม
ไหนพี่
เนี่ย ต้นที่มันแห้งนั่นน่ะ
เอามาทำเอามาบำรุงรักษาเหรอ
นู่น ใช่ใช่ใช่ กล้วยไม้ ที่มัน เขาเรียกว่า มันจะหมดแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราไปเสียบไว้คืนเนาะ
โอ้โห รถนี่มันมาจากเขาใช่ไหม
ใช่แล้วจ้ะ ไม่ได้มาจากเรานะมาจากเขา
ได้แล้วใช่ไหม
สองอันเต็ม
มันมีแค่แค่นั้นบอก
ฮะ
มีแค่นี้ละมั้งเนาะ
บล็อกมีเท่านี้บล็อกอะ
เออเอาเต้าที่มีเลย
เดี๋ยวป้าดูถ้าเขาเล่นเล่นแล้วดูดีเดี๋ยวเขาอาจจะไปซื้อมาใหม่
อืมอืม
มันห้อยอย่างนี้จนมันโดบลงมาเลยเนาะ
อืมดอกมันไม่ออกมันตายด้วย ทีนี้อันเนี้ยตายเนี่ยตายแล้วไหมอันนี้นะไอ้ทีแรก
ไหน
ครูแอนตายแล้วเนาะนี่เนาะ
ไหน
มันไม่มีชีวิตแล้วนะ
อ๋อ
ถ้ารดน้ำมันเป็นอยู่
ไม่ไม่มันเผื่อมัน
ฟื้นฟื้นเหรอ
เผื่อมันฟื้น
ฟื้น
เออ
ไม่เอาไม่ต้องเอานั่นออกอ่ะ
จะชำกล้วยไม้ป่ะครับ
ไม่กระถางมันมาอยู่ในนี้ตั้งนานแล้วเธอ
มันเบี้ยวแขวน
เหรอ
เอ้า
แล้วมัน
เราไม่ได้เก็บนะ
ดอกไม่ออก
อ๋อ
เออเธอต้องตัดตรงนี้ออก
ก็เลยเอามาป้าว่าเอามาใส่บล็อกดู
นี่ ไปที่บ้านต้องตัดเหล็ก
เลี้ยงมันใหม่
ครับ
ออก เราจะได้เอาออกได้ อ้าวตัดไป ตัดลวดออกเออ
อืม
เออเอา
บางทีถ้าแขวนรดน้ำไม่ถึงอะนะต้องตั้ง
นั่นแหละ
แล้วเราจะตั้งแบบไหนไว้เนี่ย
เออถึงว่า
หาไอ้นั่นน่ะ
ฮะ
ไอ้ มะพร้าวอ่ะกาบมะพร้าวอ่ะที่เขาทำอ่ะเอามาครอบใส่อีกทีหนึ่งให้มัน งอกใหม่
โอ้
อืม
ไหนวะ
อ๋อเอาไป
อ้อม
ต้มงี้ป่ะ
เอาเอาไว้สุดนี้ป้าไทยบ้าน
ไม่เราเราขยายกระถางก็ได้นะ
อืม
แบบ
จุดนี้เนาะ
อืม
ซื้อไอ้นั่นเข้ามา กาบมะพร้าวอ่ะ
อืม
แล้วก็เอาเอาตัวนี้ไว้ตรงกลางอ่ะแล้วขยายกระถางค่อยง่าย
หุ้มอะนะเปล่าค่ะหุ้ม
ใช่ครับ
อืม
ข้างนอก หมดแล้วบอกเขามีแค่
ไม่บล็อกมันมีแค่นี้
เอาไปเลี้ยงดูก่อนว่ามันโอเคก่อน
อืม
ไม่มีที่เลี้ยงผมเอาไว้หลังบ้านได้นะครับ
<laughs> เลี้ยงหน้าเนี่ยหน้าหน้าร้านกาแฟเนี่ย
ตรงที่มันชุ่มๆเนาะ
โอ้
เออเลี้ยงเลี้ยงหน้าร้านกาแฟ
อืม ใกล้ๆน้ำตกอะไรประมาณนี้ จะได้แบบ
แต่ตรงนี้
สวย
ช่างเขาใช้ลวดไหมช่าง
เจ้าแม่ธรณีเนี่ยสวยนะ
ใช่
ๆอันนี้น่าจะไม่ใช่
ป้าบอกว่าไปเลี้ยงตรงนั้นเลยอันนี้นะ
เดี๋ยว
อืมปุ๊รดน้ำพอดีให้ปุ๊สวยด้วย
อืม
อีกขาดอีกอันหนึ่งไหม
ไปป้อม
ขาดอีกอันหนึ่ง
นี่ไงนี่ไง
นั่นน่ะอยู่ข้างหลังยะป้าน่ะ
มันไม่สวยอะ
อ๋อมันไม่ฉวยเขาจะไม่เอา
มันไม่สวยเลี้ยงมันเผื่อมันจะสวย
มาป้อมมา
เลี้ยงมันเผื่อมันจะแข็งแรงขึ้น
อ้าวหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
หนึ่งสองสามสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออนั่นสวยใช่ไหม
อืมเผื่อเลี้ยงมันไงเลี้ยงมันให้มันเจริญเติบโต
อืม
ตัดออกนะ